ประตูรั้วที่เปิดทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ เขาบอกว่าห้ามเปิด ไม่เกี่ยวนะครับบ้านผมเปิดไม่เคยปิด แล้วก็ ห้องที่เป็นหัวใจหลักของบ้านไม่ใช่ห้องส้วมนะครับอันนี้ไม่ใช่ห้องส้วมผมมีข้อโต้แย้งเพราะบางสำนักบอกว่าห้องส้วมคือหัวใจหลักของบ้านนะครับเดี๋ยวจะมีข้อโต้แย้งออกมา แล้วก็ มี บางคนก็บอกว่า บ้านคนจีนต้องจัดให้คดเคี้ยวเข้ามาแล้วต้องมีฉากบังซ้ายขวานู่นนี่นั่น เขาบอกว่าฮวงจุ้ยเป็นลมเป็นพลังงานแค่ลมอันนั้นไม่ใช่เขาบอกต้องจัดให้มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วเก็บลมอันนั้นก็ไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆพูดต่อนะครับ แชร์ได้ไหม แล้วก็ ไอ้เรื่องที่หันหน้าเข้าบ้านนะครับหันหน้าเข้าบ้านแล้วซ้ายขวาเป็นไฟหรือเป็นน้ำอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็มีคลิปวิดีโอหนึ่งที่เห็นก็คือ ห้องครัวอยู่หน้าบ้านเก็บทรัพย์ไม่อยู่แล้วก็ไอ้ที่บอกว่า ห้ามเห็นเตาไฟอันนั้นไม่เกี่ยว สิ่งที่พูดมาเดี๋ยวจะมีคำอธิบายหมดเลยนะครับ สิ่งที่พูดมาเดี๋ยวจะมีคำอธิบายทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆบอกนะครับ แล้วก็ ประตูหลักนะครับประตูหลักที่ผมบอกว่า ผลักเข้าไม่เกี่ยวผลักออกไม่เกี่ยวเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็ได้ มีคนเอาไปพูดแล้วนะครับมีคนเอาไปพูดแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับเอาไปพูดแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าประตูมันควรเปิดตรงไหนไงเพราะยังคำนวณจุดไม่ถูกยังคำนวณไม่เป็นนะครับ ยังคำนวณไม่เป็นทีนี้ใครประมาณ